ไปติดตามผลงานของตำรวจทางหลวงยุคพลตำรวจตรีสุวิระทรงเมตตานะครับวันนี้นำกำลังเข้าไปจับกุมสินค้าหนีภาษีและสำแดงเท็จล็อตใหญ่เลยครับ เป็นการขยายผลจากการจับกุมรถบรรทุกสินค้าหนีภาษีมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเมื่อสองวันก่อน และก็พบข้อมูลเกี่ยวพันกับนายทุนรายใหญ่ย่านบางเขนนะครับที่มีพฤติกรรมตั้งบริษัทบังหน้าเพื่อลักลอบขนสินค้าเลี่ยงภาษีจากต่างประเทศนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจทางหลวงแบ่งกำลังเป็นสองชุดนะครับเข้าตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาคดีนำเข้าสินค้าหลีกเลี่ยงภาษีรายใหญ่ชุดที่หนึ่งนำโดยพลตำรวจตรีสุวิระทรงเมตตาผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนำหมายศาลแขวงดุสิตเข้าไปตรวจค้นบ้านเลขที่สามสิบซอยอารีสัมพันธ์เก้าถนนพระรามหกแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพซึ่งเป็นบ้านพักของนายวันชาติเกรียงธนบูรณ์ อายุสี่สิบหกปีครับเป็นประธานกรรมการบริษัททีสกายแอนด์สตาร์แต่ว่าไม่พบนายวันชาติ ก็เข้าไปตรวจค้นห้องพักของนายวันชาติและรวบรวมเอกสารต่างๆเพื่อนำไปเป็นหลักฐานไว้ก่อน จากนั้นกำลังตำรวจชุดที่สองเข้าไปตรวจค้นบ้านเลขที่สองร้อยหกสิบหกถนนกรุงเทพนนทบุรีแขวงและเขตบางซื่อ เป็นบ้านของนายสุริยะนาคแก้วอายุสามสิบสามปีประธานกรรมการบริษัทบางกอก เอช เอ็น Intertrade จำกัด ไม่พบตัวนายสุริยะเช่นกันนะครับก็รวบรวมพยานรวบรวมเอกสารที่พบไว้เป็นหลักฐานเช่นเดียวกัน พลตำรวจตรีสุวิระบอกว่าเมื่อวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาตำรวจทางหลวงจับกุมสินค้าหนีภาษีที่ลักลอบขนส่งจากท่าเรือแหลมฉบังทางรถตู้คอนเทนเนอร์จำนวนเจ็ดคันบนถนนทางหลวงหมายเลขเจ็ดทางแยกต่างระดับหนองขามตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาชลบุรี รวมมูลค่าที่ระบุไว้ในใบขนส่งสินค้าจำนวน สองล้านสามหมื่น บาทของกลางระบุชื่อนายวันชาติและก็นายสุริยะเป็นเจ้าของบริษัท ก็ขอหมายศาลเข้าไปตรวจค้นบ้านพักทั้งสองคนเพื่อขยายผลการจับกุมและยึดรถตู้คอนเทนเนอร์ที่รับจ้างส่งสินค้าให้บริษัทเหล่านี้เพิ่มอีกสี่คัน จากการตรวจสอบร่วมกับกรมศุลกากรก็พบว่าทั้งสองคนน่าจะเป็นเพียงหุ่นเชิดให้กับนายทุนใหญ่ย่านสะพานใหม่ครับ นอกจากนี้ก็ยังพบว่านายทุนกลุ่มนี้แหละครับได้ทำการลักษณะนี้มานานแล้วเปิดบริษัทนำเข้าสินค้าถึงหกบริษัทก็คือบริษัท วี อี เอส พี International จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส วี ซี Golden บริษัท Eastern International Supply จำกัดบริษัท T-Sky and Star จำกัดบริษัท เอส เค Golden International จำกัดและบริษัท เอ เอส ที New Golden จำกัด ตำรวจชุดสืบสวนได้ตรวจสอบพบว่าบริษัทเหล่านี้ไม่มีที่ตั้งอยู่จริงนะครับบางแห่งก็เป็นบริษัทร้างก็ประสานกรมศุลกากรเข้าไปจับกุมครับ